ครับ สวัสดีครับ วันนี้เช่นเดิมครับ ผมอาจารย์ Mongkoll โค้ช Mongkoll ครับ หรืออาจารย์น้อยนะครับ ก็มาพาทุกท่านมาสนุกสนานกับ การ เรียน พื้นฐานภาษาอังกฤษ นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผม ก็ได้ทวน ทวนวิธีการเรื่อง การสร้างโครงสร้างต่างๆมา แบบซ้ำแบบบ่อยๆนะครับ ซ้ำแบบบ่อยๆ เพราะอะไรถึงต้องทวนต้องต้องซ้ำต้องย้ำอยู่แบบนั้น ครับหลักการง่ายๆครับว่าในการเรียนภาษาไทยภาษา ภาษาไทยวิชาคณิตศาสตร์หรือวิชาอื่นๆก็แล้วแต่ใดๆก็แล้วแต่นะครับครูมักจะมีการบ้านให้กับเด็กๆครูมักจะมีการบ้านให้กับนักเรียนเพื่อกลับไปทำที่บ้านการที่มีการบ้านให้กับนักเรียน ไปทำที่บ้านนั้นหมายความว่า เจตนาและวัตถุประสงค์ของครูเนี่ย ต้องการให้นักเรียนมีการทบทวน มีการทบทวนพอนักเรียนได้การบ้านไปก็จะ พาเอาสิ่งนั้นไปทำทำที่บ้านเมื่อทำไม่ได้ก็จะปรึกษาคุณพ่อคุณแม่หรือใครก็แล้วแต่ในครอบครัวนะครับเพื่อ ให้ทำได้นี่ให้ทำได้ นั่นแหละคือวิธีการทบทวน การทบทวนให้กับตัวน้องๆผู้เรียน นะครับ ภาษาไทยทำไมต้องไปฝึกอ่านที่บ้านนะครับภาษาคณิตศาสตร์ทำไมต้องไปฝึกทำฝึกทำข้อสอบที่บ้านฝึกคูณท่องสูตรคูณอะไรก็แล้วแต่ ผู้ปกครองต้องจัดการดำเนินการให้ให้ให้ลูกตัวเองเนี่ยจากการท่องท่องสูตรคูณให้ได้ แม่สองถึงแม่ยี่ สิบสองหรือแม่ยี่สิบห้าเนี่ยต้องท่องให้ได้เหตุเพราะอะไรครับก็เพราะว่า สร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งให้กับ ให้กับผู้ตัวนักเรียน ส่วนในภาคภาษาอังกฤษครับส่วนในภาคภาษาอังกฤษ พอครูฝากการบ้านไปให้กับผู้ปกครองแล้วเนี่ย ตัวผู้ปกครองเองเนี่ย ตัวผู้ปกครองเองอ่ะก็หลายท่านนะครับหลายๆท่านมากที่แบบ เฮ้ยตัวเองก็ไม่แม่นไม่เก่งภาษาอังกฤษ ผมก็หนึ่งในนั้น ตัวเองไม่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 เก่งไม่แม่นยำในเรื่องภาษาอังกฤษก็ไม่มีพื้นฐานที่แน่น ก็ไม่สามารถที่จะกล้า แนะนำแนะแนวกับลูกเห็นไหมครับว่า หรือ แนะแนวได้ก็เฉพาะแบบธรรมดาเท่านั้นแบบธรรมดาตามข้อสอบอันนี้ถูกอันนี้ผิดตามข้อสอบไป ตามที่ก็ให้การบ้านมาแค่นั้นเองไม่สามารถแนะแนวในเชิงลึกก็คือว่าไม่สามารถแนะแนวในเรื่องโครงสร้างลักษณะนี้ได้ เห็นไหมครับว่าปัญหาเรื่องพวกนี้มันเป็นมาตั้งแต่ผู้ปกครองละ เป็นตั้งแต่ชั้นผู้ปกครองที่ไม่ที่ไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ ไม่ไม่สามารถสืบต่อไปได้ นะครับไม่สืบต่อไปได้ การแชร์ของผมการสอนการเรียนของผมหรือของท่านอาจารย์สมคิดที่ผมได้เรียนมาจากท่านอาจารย์สมคิดครอบบัวบานเนี่ย เอ่อเป็นการเรียนการสอนที่นอกเหนือนอกเหนือนะครับแตกต่างจากในโรงเรียนอย่างสิ้นเชิง แตกต่าง จากในโรงเรียนอย่างสิ้นเชิงท่านอาจารย์สมคิดบอกว่าในโรงเรียนเป็นเรื่องของกรอบ ตีกรอบไว้ ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่อาจารย์กับสมคิดพูดว่าที่เราหมายถึงว่า อาจารย์สมคิดมีผมมีใครก็แล้วแต่นะครับที่เราสร้างขึ้นมาใหม่เพื่อสร้างมาตรฐานขึ้นมาใหม่ทางการเรียนการสอนนะครับการเรียนสอนว่าเฮ้ยไอ้อย่างที่เขาสอนขึ้นมาเนี่ย ทำไมมันไปต่อไม่ได้แต่อย่างที่เราสอนเนี่ยทำไมมันถึงจะไปให้ไปไปต่อได้ท่านอาจารย์สมคิดบอกว่าเฮ้ยมันไปถึงจุดหมายไปปีนเขาถึงยอดเขาเนี่ยมันมีขึ้นตั้งหลายทางแหละใครจะไปไปใครจะไปทางไหนก็แล้วแต่คนน่ะไปเชียงใหม่เนี่ยมันมีตั้งหลายทาง ไปขอนแก่นไปอุดรไปโอ้หนองคายมีตั้งหลายทางแล้วแต่คนจะเลือกไปทางไหนก็ได้แล้วแต่ความถนัดของตนเองนะครับแต่ของผมกับท่านอาจารย์สมคิดเนี่ยมาในทิศทางเดียวกันนะครับ Active Active Voice ห้า Passive Voice สาม Active Voice ห้า Passive Voice สามนะครับ Active Voice ห้า ผมทำไว้อย่างนี้ Passive Voice สาม ผมทำไว้อย่างนี้ครับและผมเพิ่มไปอีกนะครับว่าถ้าคุณจะไปไปเร็วไปลัดหรือไปแบบคล่องแคล่วเนี่ยคุณต้องจับตัวนี้ให้ได้ จับตัวนี้ให้ได้ ผมใช้คำว่าตำราหน้าเดียวผมสร้างขึ้นมาอ๋อไอตัวเนี้ยมันมีอะไรบ้าง นะครับเป็นตึก เป็นตึก ตึกมีสามตึกก็คือ Future ตึก Present Past Future สามตึกนะครับ แล้วก็ มีกี่ชั้นมีสี่ชั้นแต่ละชั้นมีกี่ห้องนะครับชั้นที่หนึ่ง Simple เนี่ยมีห้องธรรมดากับห้องพิเศษอันนี้ผมสร้างขึ้นมาเพื่อให้เห็นว่าเฮ้ยมัน cover standard เพื่อที่จะให้แบบ คนจับหลักไปแล้วไปเร็วเลยถ้าคนจับหลักตัวนี้ได้นะครับมันก็จะไปแบบ Active Voice ห้า Passive Voice สาม ได้แบบชิวๆแบบ หมดความกังวลอย่างแน่นอนหมดความกังวลอย่างแน่นอนจะย่นระยะเวลามากขึ้นนะครับจะย่นระยะระยะเวลาการเรียนจากเดิมที่ผมเรียนแบบแปด เอ่อ สามสิบสองเสาร์เสาร์ละหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเสาร์อาทิตย์นะครับสามสิบสองสัปดาห์เนี่ย สัปดาห์ละหนึ่งเสาร์อาทิตย์หนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันก็จะย่นลงระยะระยะระยะเวลาลงมาเยอะเลยนะครับระยะเวลามามันทีเดียวนะครับพอจับตัวนี้ได้ผมบอกว่าคุณลองทำตัวนี้สิบอกลองขีดตัวนี้ให้จำได้เนี่ย เขียนแค่สิบหกหรือยี่สิบเอ็ดแผ่นเนี่ยคุณเขียนให้ให้ได้เลยอ่ะ คุณมาฟังผมคลิปไหนก็ได้มาเริ่มฟังตรงไหนก็ได้ผมพูดอะไรมาคุณก็เข้าใจถ้าคุณจับตรงนี้ได้ นะครับจับตรงนี้ได้เห็นไหมครับว่าผมสร้างขึ้นมา เพื่อพาสร้างสะพานอาจารย์สมคิดบอกว่าเราต้องสร้างสะพานให้เด็กก้าวข้าม อย่างง่ายนะครับอย่างง่าย อันนี้คือแนวทางปรัชญาของท่านอาจารย์สมคิดนะครับ ส่วนตัวผมเองพอพอเวลาไปเรียนกับท่านอาจารย์สมคิดมาแล้วแล้วมาแชร์แล้วเนี่ย ผมก็สามารถนะครับผมก็สามารถมาแชร์ต่อเป้าหมายของท่านอาจารย์สมคิดบอกว่าเอ้ยเรียนกับผมแล้วนี่นะตำราของผมเนี่ยต้องสามารถสอนต่อแชร์ต่อหรือเทรนคนอื่นได้นะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมบอกว่าผมอยากจะเชิญอาจารย์ไปสอนลูกผมอาจารย์คิดยังไงอาจารย์บอกไม่ผมไม่สอนทั้งลูกท่านหรอกผมสอนให้ท่านและท่านไปสอนลูกนั่นแหละเป็นที่ไปที่มาว่าเอ้ยที่ผมสร้างตำราหน้าเดียวนั้นว่าเพราะเจตนาเจตจำนงของท่านอาจารย์สมคิดก็คือว่าสอนผมแล้วไปสอนลูกแล้วไปสอนคนอื่นๆต่อไปอีกผมก็เลยมีแนวคิดสร้างงานต่อเนื่องก็คือเอ๊ะเราจะทำแบบไหนชนิดไหนอย่างไรเพื่อให้คนอื่นๆที่สนใจที่มีปัญหาที่คิดว่าภาษาอังกฤษเป็นเรื่องยากเนี่ยให้ไปดูเป็นเรื่องง่ายเป็นเรื่องสนุกนะครับอย่างที่ผมบอกว่ามามาสนุกภาษาอังกฤษกับผมนะครับอาจารย์มงคลอาจารย์น้อยหรือว่าม Mongkoll Channel มงคลโค้ชมงคลอะไรก็แล้วแต่ที่ผมพูดเล่นๆไปนะครับพูดเล่นๆไปแต่ทำได้จริงก็คือว่าผมเรียนกับท่านอาจารย์สมคิดมาแล้วผมสามารถมาแชร์ต่อได้อันนี้คือหลักหลักประเด็นสำคัญเลยท่านผู้ปกครองท่านใดที่เข้ามาฟังหรือผู้ที่สนใจที่เข้ามาฟังก็อาจจะสงสัยบอกมันจะเป็นไปได้ยังไงในเมื่อเฮ้ยทุกคนเรียนมามาค่อนชีวิตแล้วเนี่ยทำไมไม่เห็นมีใครมามาสอนได้เลยนอกจากเสียแต่นอกจากเสียแต่ว่าคนที่มาสอนมาทำคลิปสอนนั่นคือเขาน่าจะเด็กที่แบบเก่งจริงๆมาทำคลิปทำอะไรสอนแต่เปล่าผมมาแบบธรรมดามากอะท่านอาจารย์สมคิดก็มาแบบธรรมดาเหมือนกับผมเนี่ยผมบอกผมไม่เห็นมีอะไรเลยอาจารย์มันก็ธรรมดานะอะไรพอจับจุดได้มันก็สามารถแชร์ได้เอาล่ะในโรงเรียนเขาทำยังไงเขาสอนยังไงต่างกับเรายังไงในโรงเรียนเขาสอนแล้วเนี่ยเขาก็มีการบ้านให้กับเด็กนะครับมีการบ้านเด็กก็จะไป เอ บี ซี ขอขอ เอ บี ซี มาตามตามเรื่องมาทำครูก็ตรวจก็ถูกต้องไปแต่ในขณะของเรานะครับในขณะของผมตัวเนี้ย pattern อย่างเนี้ยผมไม่ได้ผมไม่ได้สร้างไว้นะครับผมไม่ได้สร้างไว้ผมอันนี้ผมเอามาจาก Google ก็ธรรมดา Google เข้าไปก็เจอนะครับกริยาปกติกริยาปกตินะครับมีสามช่องกิริยาที่ใช้พิมพ์คำว่ากิริยาที่ในชีวิตประจำวันมันก็ขึ้นปื๊ดแล้วให้เราเลือกเลยผมก็เลือกมาอันนี้มาเอามาทำอะไรเอามาแสดงให้เห็นว่าถ้าเรารู้กิริยาประจำที่ที่ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยร้อยสองสามร้อยคำแต่ถ้านับเป็นอย่างนี้ประมาณสักร้อยร้อยห้าสิบคำถ้าสามช่องก็จะมาสี่ร้อยห้าสิบคำกิริยาที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับแต่พอมาวางแล้วเนี่ยเราจะรู้เลยว่าไอ้ช่องเนี้ยมันคือช่องที่สองเนี่ยมันคือ past simple tense เห็นไหมครับเรารู้ทันทีเลยอ๋อก็เพราะเราจับมันได้เนี่ย Simple อันนี้อันนี้เป็น อันนี้เป็น present ช่องนี้เป็น present พอเป็นช่องนี้ก็จะเป็น past เห็นไหมครับ พอช่องที่สามมันจะเป็นอะไรครับ มันจะต้องเป็นกริยาประจำชั้นที่อยู่ชั้นที่สามก็คือ perfect แต่มันจะต้องถูกมันถูกต้องและสมบูรณ์ได้ต้องมันมีกริยาช่วยคือไม่ have ก็ has ซึ่งต้องผันตามประธานเห็นไหมครับว่านี่คือวิธีการเรียนแบบไม่ได้เข้าอยู่ในตำราของโรงเรียนนะครับ พอจับโครงสร้างได้เสร็จสับปั๊บผมเจอตัวนี้ปั๊บก็สามารถแต่งเป็นประโยคได้ สามารถแต่งเป็นประโยคเป็นประโยคได้เลย อ้าวในการตั้งคำถามก็เอาแค่กริยา ช่วยมาวางข้างหน้าประธาน กริยาช่วยประธานแล้วก็กริยาแท้เห็นไหมครับพวกนี้เป็นกริยาแท้ เป็นอะไรครับ ก็จะเป็น I กับ T อันนี้เป็น I กับ T หรือเปล่าอันนี้ผมไม่ได้แยกมาให้เห็น เจ้าของตำราเขาก็ไม่ได้แยกมาให้เห็นเราก็ไม่จำเป็นต้องไปหาเพราะว่าหลักการมันใช้เหมือนกัน S E S ไม่เติม S S E S ไม่เติม S I กับ T นี่คือวิธีการเรียนของของของผมกับท่านอาจารย์สมคิด นอกตำราก็จริงแต่สามารถ จับ ต้องและสร้าง ประโยคขึ้นมาได้เองโดยที่ไม่ต้องไปเปิดตามตำราเอาละ อันนี้คือวิธีการวิธีการเรียนลักษณะนี้นะครับเรียนลักษณะนี้ เจอคำไหนก็ได้ในนี้ผมสามารถแต่งเป็นประโยคได้หมดเลย แต่งเป็นประโยคได้หมดเลยในเมื่อผมแต่งเป็นประโยคได้ผมก็แชร์ให้คนอื่นได้สอนคนอื่นได้แนะแนวคนอื่นได้แนะนำคนอื่นได้นะครับแต่ ผมไม่ใช้คำพูดสอนแบบในโรงเรียน ผมจะไม่พูดแบบในโรงเรียนแบบเอ้ย โอ้โห accent ต้องมานะไอ้นี่ต้องมีเปล่าไม่ผมไม่ได้ใช้อย่างนั้นหรอกฮะผมไม่ทำอย่างนั้น เฮ้ย อันคนนี้ accent ต้องดีนะอันนี้ไปเรียนกับครูคนนี้ครูคนนี้บอกเปล่าฮะครูวัด accent อะไรไม่มีใครวัดได้หรอกครับ accent accent เจ้าของภาษาเท่านั้นแหละครับที่ที่ที่จะพูดออกมาได้ว่าใครมี accent ไม่มี accent เราต้องไปก๊อปมาจากเจ้าของภาษาเท่านั้นคนเดียว ผมไม่ได้ สร้าง accent ขึ้นมาเองแล้วบอกว่าคนนี้ดีหรือไม่ดีเพราะว่าพูดตามสำเนียงผมได้ไม่ใช่ อาจารย์สมคิดก็ วางหลักเกณฑ์มาอย่างนี้วางหลักเกณฑ์มาแบบชัดเจนว่าเฮ้ยท่าน accent จะมาหลอกเด็กนะเขาท่านสมคิดพูดอย่างนี้อย่าไปเที่ยวหลอกเด็กอย่าไปเที่ยวหลอกคนนู้นคนนี้เลย เจ้าของภาษาจริงๆก็คืออังกฤษอเมริกาแคนาดาแล้วก็ออสเตรเลีย ไปเรียนไปเรียนแค่ original สี่คนนี้เท่านั้นถึงจะได้ accent อังกฤษจริงๆของเขาถ้าไปอยู่อังกฤษไปโปรตุเกสไปสเปนไปเยอรมันไปฝรั่งเศสมันก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งเห็นไหมครับอาจารย์สมคิดพูดอย่างนี้เลย พูดมาอย่างนี้เลยอาจารย์กฤษณะก็พูดมาอย่างนี้อาจารย์กฤษณะก็ย้ำมาอย่างนี้ว่าท่านต้องไปหา original คืออังกฤษอเมริกา แคนาดาแล้วก็ออสเตรเลียเท่านั้น นะครับเท่านั้นไม่ใช่ไปไปหาจากฟิลิปปินส์อินโดอันนี้อย่าทำอย่าทำถ้าคุณจะเรียนภาษาไทยภาษาไทยกลางนะต้องไปเรียนจากคนกรุงเทพ กรุงเทพปริมณฑล แต่ถ้าไปเรียนภาษาไทยกลางจากคนใต้ ไปเรียนภาษาไทยกลางจากคนอีสาน แต่คนเหนือก็จะเป็นคุณก็จะได้สำเนียงกลิ่นกลิ่นของใต้กลิ่นเหนือกลิ่นอีสาน อันนี้ชัดเจนนะครับ เรื่องสำเนียงเรื่อง accent เอาล่ะไม่เป็นไม่ไม่ว่ากัน อ้าวแล้วแล้วอันนี้ล่ะ อันเนี้ยเป็นเรื่องที่ผมปริ้นมาจากในสถานีต่อไปที่ต้องไปนั่งไปเริ่มฟังหลังจากที่จับได้แล้ว เฮ้ยไม่ไม่มีของตัวเองไหมใช่ ผมบอกคลิปสัปดาห์ที่แล้วว่าไม่มีของตัวเองหรอก เพราะว่าผมพอคุณเข้าใจแล้วเนี่ยคุณสามารถไปจับของเขาได้ว่าเอ้ยเขาพูดเรื่องอะไร เห็นไหมครับ มันประโยคอะไรอะไรเนี่ยคุณสามารถจับได้ อันนี้คือวิธีการเรียนการสอนในของของวิธีการของผม กับท่านอาจารย์สมคิดทำไมถึงว่าเป็นของผมกับท่านอาจารย์สมคิดก็ผมเรียนมาจากท่านสมคิดแล้ว ผมก็มาอธิบายมาแชร์อย่างนี้นะครับท่านอาจารย์สมคิดก็สอนสอนเด็กแล้ว ก็ไปจับอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ได้ไปอ้างอิงตำราโรงเรียนอ้าวแล้วทำไมอ้างอิงตำราโรงเรียนแล้วจะทำข้อสอบได้ไหมถ้าถึงขนาดตั้งประโยคเขียนประโยคขึ้นมาได้ รู้ว่าประโยคอะไรแปลได้ทำไมจะทำข้อสอบไม่ได้ ใช่ไหมครับ อันนี้ต้องถามตัวเองว่าใช่หรือไม่ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับ สวัสดีครับ